สวัสดีครับพบกับพี่โตอีกแล้วนะครับหลังจากหยุดงานยาวตั้งแต่ช่วงเทศกาลปีใหม่ตอนนี้ก็ได้เวลาขุดมันสำปะหลังต่อแล้วนะครับ ปีใหม่แต่ราคามันสำปะหลังก็ยังถูกเหมือนเดิมนะครับลานรับซื้อ ที่พี่โตเอาไปขายนะครับผมได้ราคาขั้นต่ำอยู่ที่ตันละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทแต่ถ้ามันสำปะหลังที่เราเอาไปขายนะครับผมได้เปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยเราก็จะได้ราคาเพิ่มนะครับผมถ้าเราได้เปอร์เซ็นต์แป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมราคาเนี่ยมันก็จะ อยู่ที่ตันละ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมแต่แปลงนี้ที่พี่โตขุดนะครับเป็นมันสำปะหลัง หนึ่งพันแปดสิบเก้า แถมเป็นโรคใบหงิกใบด่างด้วยนะครับผมก็เลยทำให้ได้เปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับผมราคาที่ได้เนี่ยก็ได้แค่ตันละ หนึ่งพันสามร้อย บาทแค่นั้นนะครับ แล้ว ลานมันรับซื้อของเพื่อนๆนะครับผมที่ขุดขายกันเนี่ยได้ราคาเท่าไหร่กันบ้างก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับผมหนึ่งเรื่องนะครับผมที่อยากจะมาชวนทุกคนคุยในคลิปนี้นะครับผมก็คือว่า ถ้ามันสำปะหลังราคายังถูกต่อเนื่องอยู่แบบนี้เราจะทำอย่างไรดีเราจะมีวิธี หรือว่าแนวทางแบบไหน ที่จะให้เราสามารถอยู่รอดได้นะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องนี้กันนะครับแนวทางที่หนึ่งนะครับผม ที่พี่โตคิดไว้ก็คือว่า เราต้องหาพันธุ์มันสำปะหลังที่มีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงๆนะครับผมเช่นพวก เกษตรศาสตร์อะไรพวกนี้นะฮะเกษตรศาสตร์เนี่ยแป้งค่อนข้างจะสูงนะครับผม ต้องหาพันธุ์มันสำปะหลังที่มีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงๆเอามาปลูกนะครับเพราะว่า ถ้ามันสำปะหลัง ของเรามีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงเนี่ยราคามันก็จะได้เพิ่มนะครับผมอย่างปีนี้เองพี่โตก็ จากที่เคยปลูกพันธุ์มันสำปะหลังพันแปดเก้านะครับผมก็ทิ้งพันธุ์มันสำปะหลังพันแปดเก้าหมดเลยนะฮะก็หันมาปลูกพันธุ์เกษตรศาสตร์นะครับผมปีนี้ก็ปลูกพันธุ์เกษตรศาสตร์ไปได้ หลายแปลงแล้วนะครับ แนวทางที่สองก็คือว่า เราควรลดจำนวนไร่มันสำปะหลังที่เราทำอยู่เนี่ยสมมุติว่าถ้าเป็นที่เช่านะครับผมเราก็พยายามลดที่เช่ามาเอาเท่าที่เราทำไหวเอาเท่าที่เราคิดว่าเราสามารถดูแลได้มีเวลากำจัดหญ้าตั้งแต่มันยังเล็กๆมีเวลาฉีดยาฆ่าหญ้ามีเวลาใส่ปุ๋ยเม็ดลงดินตามสูตรต่างๆมีเวลาฉีดพ่นปุ๋ยทางใบตามช่วงเวลาช่วงอายุที่มันสำปะหลังเขาต้องการนะครับผม แล้วข้อดีของการลดพื้นที่ ปลูกมันสำปะหลังนะครับผมนอกจากว่าเราจะสามารถดูแลได้อย่างดีแล้วก็ทั่วถึงแล้วเนี่ย เรายังลดต้นทุน ในการผลิตได้ด้วยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น ค่าเช่าที่ค่าปุ๋ยค่ายาฆ่าหญ้า ค่าปุ๋ยเกล็ด หรือแม้แต่ค่าแรงงานนะครับผมเราสามารถลดต้นทุนได้นะครับผมเพราะว่า เราทำน้อยลงเราดูแลได้เพิ่มขึ้น แต่ผลผลิตของเราอาจจะได้มากกว่าเมื่อเฉลี่ยกับ ในช่วงที่เราทำเยอะๆจนเกินกำลังนะครับผม เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราทำเยอะก็จริง แต่เราดูแลไม่ทั่วถึงนะฮะ ถึงแม้ว่าตอนขุดเนี่ยเราจะขุดขายได้เยอะ แต่ว่าพอเอามาเฉลี่ยแล้วเนี่ย กับจำนวนไร่ที่เราทำเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันได้น้อยกว่าที่เราทำน้อยๆทำเท่าที่เราพอไหวเนี่ยพี่โตว่าอันนี้น่าจะดีกว่านะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังท้อแท้หรือว่า สิ้นหวังกับราคามันสำปะหลังนะครับผมก็ ลองปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานดูนะครับผมเรียกว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต แล้วก็หาพันธุ์มันสำปะหลังที่มีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงๆเอามาปลูกเนี่ย พี่โตว่าน่าจะ ช่วยแก้วิกฤตได้ แล้วก็สามารถทำให้เราเนี่ยสามารถอยู่รอดใน วิกฤตมันสำปะหลัง ที่ราคาตกต่ำแบบนี้ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับ สวัสดีครับ